ถึงเขาจะเก่งกาจแค่ไหนแต่เขายังเป็นนักเรียนแล้วตอนนี้เขากำลังใช้ยาชา น้ำเดือดเทลงไปรอบๆเป็นวงกลมไอเด็กบ้าแกจะเอาเจ้าหนูสุดน่ารักของฉันไปทำอาหารเหรอ ถอนขนด้วยงั้นเหรอ ถอนเสร็จสักทีเอามีดมา หัวหน้าฝูงบิน เขาใช้มีดผ่าตัดเป็นเหรอ หัวหน้าครูฝึกในเมื่อคุณเลือกที่จะเชื่อใจผมผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ฉันเชื่อนาย เอามีดให้เขา ครับ ฉันจะเริ่มการผ่าตัดเดี๋ยวนี้แหละ โอ้โห ก้อนไขมันใหญ่มาก ไขมันพวกนี้ต้องเอาออกให้หมดมาช่วยหน่อย โอเค เออ ตอนนี้รีบใช้ทักษะรักษาเลย ตรงนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ฮึบ ทำไมต้องเอาไขมันของเจ้าตัวน้อยออกด้วย เพราะอินทรีวายุไม่ชอบไขมันอินทรีวายุของคุณไม่เคยเกิดลูกเลยใช่ไหมล่ะ เพราะปัญหาหลักคือไขมันถ้ากำจัดมันไปไม่เพียงแต่จะเพิ่มความแข็งแกร่งแต่ยังรวมไปถึงการตั้งครรภ์ด้วย แล้วทำไมอินทรีย์ของฉันถึงมีไขมันเยอะขนาดนั้น ก็เพราะคุณให้หมูเป็นอาหารไง นี่มันอาชญากรรมชัดๆคุณเอาหมูเป็นอาหารให้อินทรีวายุได้ยังไง ทีหลังคุณก็เอาเนื้อวัวไม่ก็เนื้อแกะให้มันแทนถึงจะมีไขมันแต่มันก็ย่อยได้เอง เนื้อวัวกับเนื้อแกะเหรอถ้ามันไม่ได้ผลรอดูเลยว่าฉันจะจัดการกับนายยังไง ดูนั่น ขนปุกปุยของฉันหายไปไหน เยี่ยมมากเจ้าตัวน้อยตื่นแล้ว ทีนี้ฉันก็ไม่น่ารักนะสิ เจ้าหนูสุดน่ารักวิวัฒนาการอีกแล้วไม่ใช่แค่ตัวใหญ่ขึ้น หนึ่งจุดห้า เมตร แถมยังทะลวงสู่ระดับทองคำขาวด้วย หัวหน้าครูฝึกเจ้าหนูน้อยอยากไปบินรอบๆนะ จริงเหรอ นายเข้าใจภาษาสัตว์ด้วยเหรอ เจ้าหนูฉันเชื่อนายแล้วว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญสัตว์วิญญาณ เราต้องขอโทษที่เข้าใจนายผิดด้วย ไม่เป็นไรผมจะยังให้คำชี้แนะกับพวกคุณอยู่หวังว่าพวกคุณจะแก้ปัญหาให้ทันท่วงทีและผมมั่นใจว่าประสิทธิภาพของกิววิหกฟ้าครามจะดีขึ้นมากแน่นอน โอเค ก่อนอื่นเลยเรื่องอินทรีวายุห้ามทำแบบนี้ ข้างในฐาน คืนนี้นายพักห้องนี้นะ โคตรเหนื่อยเลยหลังจากต้องบรรยายให้นักวิจัยฟังจนค่ำมืด ในที่สุดก็ได้พักผ่อน หืม หอหัวหน้าเฉิน คุณเข้ามาห้องผมกลางดึกทำไม ก็เปิดประตูเดินเข้ามาไง เอาละเปลี่ยนเรื่องเถอะ ดูนี่สิ อย่ามานอนบนเตียงผู้ชายโดยไม่ได้รับอนุญาตสิ วิหกเพลิงฟักออกมาแล้ว วิหกเพลิงฟักออกมาแล้วงั้นเหรอ แม้ว่าข้อมูลจะถูกต้องแต่ก็ไม่น่าเร็วกว่านี้สิ ฉันใช้ลูกปัดวิญญาณระดับทอง แต่ลูกปัดวิญญาณธรรมดาก็เพียงพอแล้ว ไม่คิดว่าเธอจะถึงขั้นใช้ลูกปัดวิญญาณระดับทอง ฟักออกมาแล้วไงล่ะ มันใช่เรื่องมารบกวนเวลานอนของฉันไหม ฉันไม่ได้มาที่นี่เพราะเรื่องนี้ ฉันมีเรื่องจะคุยกับนาย หลินฉิว ฉันอยากให้นายมาเป็นอาจารย์ของฉัน ไม่เหมาะมั้ง ฉันยังเป็นแค่นักเรียนอยู่เลย นักเรียนแล้วไง อาจารย์ก็คืออาจารย์ ผู้หญิงคนนี้เป็นปีศาจชัดๆ ก็ได้ก็ได้ ผมจะยอมรับคุณถึงจะไม่เต็มใจก็เถอะ อาจารย์โปรดรับการกราบของศิษย์ด้วย ไม่จำเป็นหรอก ถ้าไม่รับเธอการ์ตูนเรื่องนี้คงหมดมุกเล่นแล้วละ ออกไปได้แล้ว วันพรุ่งนี้ฉันถึงจะสอนเธอ วันถัดไป เฮ้ย ง่วงชะมัด ฉันง่วงมาก หัวหน้าครูฝึกก็ไปบินกับเจ้าหนูน้อยของเขา ฉันจะไปทำอะไรดี อรุณสวัสดิ์ค่ะ อาจารย์ วันนี้อาจารย์จะสอนอะไรฉันเหรอคะ อ่า ว่าแต่เธอมารอฉันนานแค่ไหนแล้ว เมื่อตะกี้นี้เองค่ะ ฉันไม่รู้ว่าจะสอนอะไรเธอดี งั้นเธอก็ถามฉันมาละกัน เดี๋ยวฉันจะตอบให้ โอเคค่ะ ฉันทดลองฟักไข่วิหกเหมันไม่สำเร็จ นี่คือข้อมูลงานวิจัยที่ค้นคว้ามา ไม่ทราบว่ามันผิดตรงไหนเหรอคะ ไม่มีอะไรผิดมาก แค่เธอต้องลดอุณหภูมิตอนฟักไข่วิหกเหมัน เพราะมันไม่จำเป็นต้องได้รับความร้อนในการฟัก โอ้โห แล้วทำไม เธอเล่นถามคำถามฉันมามากกว่าแสนหัวข้อได้ กว่าจะถึงห้องทดลอง ผู้เชี่ยวชาญหลินฉิวมาแล้ว ผู้เชี่ยวชาญหลินฉิว อินทรีวายุตัวนี้ยังไม่ได้เอาไขมันออก คุณช่วยทำการผ่าตัดมันหน่อยได้ไหม อาจารย์คะ ทำไมนกกระจอกเทศสีแดงถึงตายล่ะคะ ทั้งๆที่ฉันให้กินแต่ของดีๆ อย่างน้อยก็ช่วยต่อคิวกันถามหน่อยได้ไหม อาจารย์หลินที่ทำงานหนักมาหลายวัน เออ ทุกคนกรุณามารวมตัวกันที่ลานกว้าง เสียงประกาศจากลำโพงเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น หัวหน้าทีมเฉินมีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ จู่ๆหัวหน้าก็กลับมา แล้วเขาก็เรียกพวกเรามารวมตัวกัน คงมีเรื่องอะไรจะแจ้งให้เราทราบแหละ ฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบ หัวหน้ากิววิหกฟ้าครามเหรอ หัวหน้ากิววิหกฟ้าคราม ผู้แปลงกายสัตว์อสูรระดับเพชรแปดดาว เมื่อไม่กี่วันก่อน หัวหน้าลินได้พบกับกลุ่มอาชญากรข้ามชาติที่ทราบจุดประสงค์ แต่หลังจากที่หัวหน้าฝูงบินแอบตามไปได้หลายวันจนเจอที่ซ่อนของพวกมันแล้ว แต่ฉันและสมาชิกคนอื่นติดงานอื่นอยู่จึงไม่สามารถไปร่วมได้ ฉันเลยต้องการสิบคนมาทำภารกิจนี้ มีใครจะอาสาไหม ผม ผมอยู่ระดับสูงของระดับทอง ผมครับ โอเค นายเหมาะสมอยู่ แต่ว่าหลินซงส่งข้อความมาบอกว่าเขาต้องการคนที่ชื่อหลินชิวมาปฏิบัติภารกิจนี้ด้วย ผมเองครับ เสี่ยวชิง มันเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่เคยเห็นเขามาก่อนนี้ อาจารย์หลินคือผู้เชี่ยวชาญที่จะทำให้กิลด์ของเราไปสู่ความรุ่งโรจน์ เขามีความสามารถมากในตอนที่เขามาถึงที่นี่ <laughs> เจ้าเด็กนี่คือคนที่มีพรสวรรค์สินะ แต่ว่า ภารกิจที่จะไปมันอันตรายมาก แต่ถ้ามีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นแล้วก็เธอจะทำยังไง รายงาน ผมหลินฉิวไปที่นั่นโดยความสมัครใจ ผมจะรับผิดชอบกับผลที่ตามมา หัวหน้าครูฝึกใจดีกับฉันมาก ฉันเลยอยากจะไปช่วยเขา ไม่ได้ ถึงเธอจะมีความสามารถ แต่ฉันจะให้เธอไปไม่ได้ หัวหน้าปล่อยให้เขาไปเถอะ ฉันจะเป็นคนปกป้องเขาเอง หัวหน้าทีมเฉิน เธอ หลินฉิว ภารกิจนี้อาจทำให้เธอต้องตาย เธอแน่ใจเหรอว่าจะไป ผมแน่ใจครับ เยี่ยม ไม่ใช่คนขี้ขลาด นี่คือข้อมูลที่หลินซงส่งมา เธอสองคนอ่านไประหว่างทางนะ ฉันจะไปเจอใครสักคนก่อนออกเดินทาง ทุกคนฟัง ภารกิจจะเริ่มขึ้นแล้ว ภารกิจนี้ค่อนข้างยุ่งยากเลย หัวหน้าทีมพยัคฆ์ผู้อเวกพลังแปลงกายอสูรระดับทองคำขาวแปดดาว มาร์คพรูส ผู้อเวกพลังธาตุลมระดับทองคำขาวห้าดาว เชี่ยวชาญเรื่องลอบโจมตี สมาชิกอีกคน อู้เก อาชญากรที่หลบหนีจากประเทศแซด เขาก่อเหตุฆาตกรรมหมู่ในหลายสถานที่ และเขาก็ได้เข้ากลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์ เขาอยู่ในระดับสูงสุดของทองคำ เชี่ยวชาญด้านการลอบสังหาร ปาร์คบูดง ไม่มีความสามารถพิเศษ เป็นมือปืนระดับแนวหน้าในประเทศเฮช และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวางระเบิด มิมิโกะ มัตสึชิตะ ผู้ awake พลังรักษาระดับสูงสุดในระดับทอง เป็น healer ของกลุ่มทหารรับจ้าง เอโตอิโอะ ผู้ awake พลังธาตุดิน อยู่กลุ่มทหารรับจ้างในฐานะแท้ง อีกฝ่ายคือกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์เป็นอาชญากรข้ามชาติที่ทำเรื่องชั่วช้า ผู้ต่อสู้แข็งแกร่งคนของเราก็แข็งแกร่งเช่นกัน ปัญหาก็คือคนพวกนี้อยู่ในชุมชนแออัดถ้าเกิดเราโจมตีพวกเขาก็อาจจะมีประชากรต้องบาดเจ็บไปด้วย โดยเฉพาะคนที่เราต้องเผชิญเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดเราต้องระวังยิ่งขึ้นคงจะดีถ้าเรามีผู้ปลุกพลังมิติเวลา ของงี้ถึงอยากให้ฉันมาด้วยสินะไอ้เฒ่าจิ้งจอก เราใกล้ถึงตำแหน่งของหัวหน้าฝูงบินแล้ว เมืองชายแดน มาถึงกันสักที ขอโทษที่ทำให้รอนานว่าแต่คุณเจอคนพวกนั้นได้ยังไง อู้เกเหรอมันเป็นเรื่องบังเอิญนะ วันนั้นฉันกับเจ้าตัวน้อยออกไปบินเล่นกันฉันจึงเจอเขาระหว่างนั้น พอดีอู้เกเป็นอาชญากรที่ประเทศแซดต้องการตัวมากที่สุดและฉันก็จำรูปร่างหน้าตาของเขาได้ฉันเลยแอบติดตามเขาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วทำไมคุณถึงไม่รีบติดต่อเราเหรอ ชายคนนั้นเขาระมัดระวังตัวไวมากฉันเดินเตะอยู่หลายวันจนมาถึงเมืองนี้ ฉันกับเจ้าหนูน้อยคอยเฝ้าสังเกตการอยู่บนท้องฟ้าในระหว่างนั้นฉันไม่สามารถพักได้ แต่เราก็โชคดีที่เจออู้เกในระหว่างที่เขากำลังจะกลับไปฐานกลุ่มทหารรับจ้างของเขา โรงแรมตรงนั้นคือฐานของพวกมัน อย่าทำตัวแปลกไปคนของพวกมันคอยเฝ้าดูสถานการณ์บนท้องถนนตลอดเวลา เราไปพักก่อนเถอะระหว่างนั้นเราก็ผลัดกันคอยจับตาดูเขาอาจจะมีการต่อสู้อันดุเดือดรออยู่ โอเค วันถัดมา หัวหน้าทีมเฉินมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างหรือเปล่า ไม่นะอูเก๋แค่ออกไปซื้ออาหารเช้าจากนั้นก็กลับไปจนตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย หัวหน้าครูฝึกเขาเหนื่อยล้าจากการเฝ้าดูมาหลายวันคงอีกสักพักกว่าเขาจะตื่น การจับตาดูจากระยะไกลไม่น่าใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่ทำไมเราไม่ลองเข้าใกล้ๆล่ะ ก็ได้อยู่หรอกแต่ฉันไม่ได้เอาเสื้อผ้าสำรองมานะสิ ไม่ต้องกังวลฉันเอามันมาด้วย ฉันเก็บเสื้อผ้าของเจินเจินไว้ในนี้สองสามผืน นายเอาเสื้อผ้าพวกนี้มาจากไหนเสื้อผ้าก็น่าจะเก็บในกระเป๋าได้อยู่หรอกแต่นายเอารองเท้าส้นสูงใส่ในกระเป๋าได้ยังไง แล้วทำไมนายพกเสื้อผ้าผู้หญิงด้วยหรือว่านายชอบแต่งหญิงหรืออะไรทำนองนั้นเหรอ ไม่ต้องสนใจหรอกแค่ใส่ไปก็พอ รีบแต่งตัวให้เสร็จเลย โอเคจ้า สวยมาก ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้ ไม่ใช่ว่าเราแกล้งเป็นแฟนกันเหรอ เราถึงแล้ว อ่าหิวน้ำจัง ทักษะยานอย่างรู้ กลุ่มอาชญากรมีอยู่จริงๆสินะ นั่นคือคนที่เชี่ยวชาญด้านการซุ่มยิงสินะ แล้วยังเล็งมาทางนี้ด้วย อย่าเพิ่งขยับศัตรูกำลังจับตาดูเราอยู่ตรงนั้น
เอิม อาจารย์ เราทำแบบนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์ จับตาดูก็ไม่ได้ สายตาฉันดีไม่เท่านาย เราขึ้นไปเลยดีไหม
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แม่หนูน้อยทนไม่ไหวแล้วเหรอ งั้นไปโรงแรมกันเถอะ
อ้า
มีห้องว่างไหม อยากได้ชั้นสามนะ
ขออภัยค่ะ ชั้นสามถูกจองหมดแล้ว
งั้นขอชั้นสี่ก็แล้วกัน เอาห้องสี่ที่หันหน้าไปทางแสงแดด ห้องนี้ฮวงจุ้ยดี
โอเคค่ะ โปรดแสดงบัตรประจำตัวของคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง เราจะได้ลงทะเบียนให้ค่ะ ฉันไม่ได้เอาบัตรประชาชนมาด้วย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่เธอ เรารีบมาที่นี่ เลยลืมหยิบบัตรมาด้วย และฉันเพิ่งกินยาที่แสดงความเป็นยอดชายมา ตอนนี้ฉันแทบอดทนไม่ไหวแล้ว
อ๋อ ไม่ได้ค่ะ ตามกฎของโรงแรมแล้ว
เงินเท่านี้พอไหม
โอเคค่ะ ห้อง สี่ศูนย์สี่ ชั้น สี่ นี่คือกุญแจของท่าน และโรงแรมของเรามั่นใจในเรื่องชนวนการเสียงอยู่พอตัว ขอให้โชคดี
ความจริงที่เหนือกว่าความจริง